สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของเส้นมะละกอเลยค่ะ เป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ บางครั้งเราทานส้มตำนะคะ เส้นไม่กรอบเท่าที่ควรเลยค่ะ วันนี้นะคะ เส้นมะละกอกรอบนานแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะ เวลานำไปทำส้มตำนะคะ ขอบอกอร่อยจริงๆเลยล่ะค่ะ หลังจากได้มะละกอมานะคะนำไปล้างยางออกให้สะอาดเลยค่ะ จากนั้นนำมาปอกเปลือกได้เลยค่ะ ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นเราก็บีบมะนาวนี่แหละค่ะ ลงไป 2-3 หยดก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ 2-3 หยดก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็ทำการขูดเส้นมะละกอได้เลยนะคะ ขูดตามไซส์ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ แช่เส้นมะละกอลงไปในน้ำนี่แหละค่ะ ใช้เวลาในการแช่ 5 นาทีก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ หลังจากครบ 5 นาทีนะคะ ทำการตักขึ้นพักน้ำไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ตักขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะได้เส้นขาวๆอวบๆกรอบๆนะคะ แต่อย่าเพิ่งนำไปทานนะคะ เดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปกันค่ะ จากนั้นนะคะก็นำใส่ถ้วยพักไว้เลยค่ะ แล้วนำถุงพลาสติกนะคะ มาห่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ใช้เวลาในการแช่ 10 นาทีค่ะ แช่ช่องปกตินี่แหละค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เวลาทานส้มตำครั้งต่อไปนะคะ ขอบอกว่ากรอบอร่อยจริงๆเลยล่ะค่ะ ลองดูเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ